ชีวิตยุคทันสมัยมันขาดมันหายเธอไม่เต็มสักที เจอใครที่เขาได้ดีก็วิ่งแข่งทันทีอยากจะเป็นเหมือนกัน ร้องหาดินฟ้าให้ช่วยดูเหมือนคนป่วยขอยาแก้ปวดเฉียบพลัน เงินทองมาตั้งกองอวดกันใครมากกว่ากันได้กลายเป็นคนดี เย็นไว้นะโยมมันอยู่ที่ใจนะโยม เย็นเย็นไว้นะโยมมันอยู่ที่ใจ ของโยมปัญหามากมายปะปนชีวิตมันวุ่นวายสับสนจะยากดีมีจนก็ต้องนิมนต์หลวงตา หลวงตามหาชน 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 หลวงตามหาชน
หลบพระกัน
อารมณ์เสีย
จะรีบไปไหนกันวะ
อะไรวะเนี่ย
เอาคุณป้า เห็นพระไหมนะเฮ้อ เอา เฮ้ยเขามองเห็นพระกันหรือเปล่าเนี่ยฮะ เฮ้ย นี่น้อง เป็นผู้หญิงอะโดนชนพระได้ไงวะ
หลวงตา มีเด็กเอาหมูมาใส่บาตรอะลาปากอีกแล้ว
เพี้ยนหรือเปล่าเนนหมูออมสินไม่ใช่หมูจริง
ไอ้ขวัญ เอามาปลูกมา ไอ้ขวัญไปไหนวะไอ้ขวัญ
นี่ อันนี้ไม่ใช่กระปุกจ้ะอันนี้ไม่ใช่กระปุกจ้ะ
ถึงว่าทำไมลูกฉันแก่ไวจัง
นี่กินเหล้า
ใครเจอลูกฉันมันวิ่งมาแถวเนี้ยมาเอากระปุกไปฉันจะซื้อเหล้ากิน
สองคนนี้คือนายยิ้มกับน้าสายครับ เป็นพ่อแม่ของไอ้ขวัญ ชาวบ้านล่ำลือกันว่าสองคนนี้ชอบกินเหล้าทุกวันเลยครับ
ไอ้ขวัญ
น้าสองคนครับตามหาลูกอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่
ตัวสูงขนาดนี้ใช่ไหมครับเมื่อกี้ผมเห็นวิ่งไปตรงนี้ครับ ถืออะไรกระปุกกระปุกอะไรไปด้วยครับ
ไวมากนะ
วิ่งไปไกลแล้วครับนู่นแหละ นู่นไง
อยู่นี่เอง
ไม่อยู่ ไปนู่น อ๋อผมมีสามขา ทำไมวะ
ไป เอากระปุกไหม
โยมใช่อันนี้กระปุกฉัน นี่ก็กระปุกของเนต
เฮ้ย มันไป
พ่อนั่นมันเงินของฉันนะ ฉันจะไปซื้อหนังสือเรียนนะพ่อ
เฮ้ย แกกล้าเรียกพ่อแม่เหรอ เห็นไหมเพราะแกแท้ๆเรียกมันมาถึงก็เป็นแบบนี้
เพราะแกเนี่ยบ้าไม่ยอมเลี้ยงดูมันอ่ะมาโทษจะได้ไง
โยมทั้งสองคน นี่ถึงขนาดแย่งเงินลูกไปซื้อเหล้ากิน ไม่ละอายใจบ้างหรือไงโยม
หลวงตา ถ้าอยากจะเทศมากแล้วนะ ไปเทศที่ศาลานู่นไป ขอเรื่องมากนะ ไอ้ลูกเวรนั้น
หยุดเลยนะ
ถ้าขืนน้าตบลูกน้านะ ฉันจับน้าเข้าคุกแน่
ลูกมันรักดี ฉันไม่เลี้ยงแกไว้แน่ ไม่ต้องกลับไปฉันเห็นหน้าอีกนะ
ไม่เป็นไรไอ้หนู
เป็นเพราะแกคนเดียวเลย ทำงานล้มเหลวไม่เป็นท่า ไปทิ้งหลักฐานไว้จนผู้ใหญ่ทัพทีมรู้เลยว่าเราจะกำจัดมัน
แต่ผมก็ทำให้หมวดฉัตรกับทัพทีมเนี่ยมันเกลียดกันมากขึ้นนะครับอาครับ
เหรอเหรอ เขารู้กันทั่วบ้านทั่วเมืองว่าสองคนที่เขาเกลียดกันเขารู้กันหมดแล้วไปวางแผนก็มันจะไม่ได้เรื่องอะไร มันต้องอย่างฉันนี่ฉันคิดออกแล้วแผนการใหม่
ๆยังไงครับอาครับ
ในเมื่อสองคนที่เขาเกลียดกันมากใช่ไหม เราก็จับไอ้สองคนนั้นมันมาอยู่รวมกัน จะได้ฆ่ากันตายละทีเนี้ย
แผนชั่วครับอาชั่วมาก
พอ แผนนี้นะเว้ย มีชื่อแผนว่า เสือสองตัวอยู่บ้านเดียวกันไม่ได้
ขวัญ ทำไมชีวิตเองมันเศร้าอย่างนี้วะ บอกตรงๆ ฉันสงสารแกว่ะ
ไอ้ยอด หลวงตาให้เอามาให้เด็กกินยอดกินทำไม
กินที่ไหนมันร้อนฉันจะเป่าให้เด็กกิน
ยังจะมาเถียงอีกอ้าปากก็เห็นก็เดือดเนี่ย
อะไรกัน กินข้าวกินปลาซะมั่งลูกไม่ได้กินมาหลายมื้อแล้วนะ
พ่อกับแม่ไม่รักฉันแล้ว
ขวัญเอ้ยไม่เป็นไรลูก ที่พ่อแม่เองเขาเป็นอย่างเงี้ย ก็เพราะเหล้าเป็นเหตุ ตานึกอะไรออกแล้ว
หลวงตาคิดอะไรออกครับ
แผนขั้นต่อไปของป่าล้อมเมือง ในเมื่อ โยมยิ้มกับเมียกินเหล้าหลวงตาจะให้เขาเลิกกินเหล้าแล้วเข้าหาวัดซะ
โอ้ หลวงตาให้เข้าหาวัด เมาจนพูดจาไม่รู้เรื่องอ่ะจะสอนเขาได้เหรอ
ใช่ ได้สิ อย่างนี้มันต้องใช้แผนเกลือจิ้มเกลือ
มีคนเล่นไฮโลอยู่ที่โกดังไทยวัดน่ะ
หยุดนะ
เฮ้ยหยุดนะนี่ตำรวจ
นี่เธอ
มหาชนหลวงตามหาชน เย็นเย็นไว้นะโยมมันอยู่ที่ใจ ของโย
หลวงตา หลวงตาจะบอกนะครับว่าจะเอาเกลือมาจิ้มโยมยิ้ม เนน
ไม่ใช่เนน เราต้องให้เขาเห็นโทษของการกินเหล้าสิว่ามันไม่ดียังไง
งั้นเอางี้ไหมครับเราก็แกล้งให้ไอ้ขวัญเนี่ย แกล้งทำเป็นว่ามันเมาดูซิว่าถ้าเกิดเขาเห็นลูกชายเขาเมาเนี่ยเขาจะคิดยังไง
ไอ้ยอด
ครับ
คนอย่างเองก็คิดดีๆเป็นเหมือนกันนี่หว่า อ่ะคำนั้น
อะไร ใครอนุญาตให้แกเข้าบ้านฉันเนี่ย
ฉันจะมาส่งข่าวคือฉันเห็นกับตาเลยนะเห็นมีคนเล่นไฮโลอยู่ที่โกดังท้ายวัดน่ะ
กล้าเล่นพนันกันท้ายวัดเชียวเหรอ
รีบไปรีบไปเดี๋ยวมันหนีไปก่อนเร็วไป
พี่ว่าเล่นไฮโลที่ท้ายวัดเนี่ยจริงเหรอ
จริงครับผู้หมวดครับผมจะกล้าหลอกผู้หมวดได้ยังไงครับผมว่ารีบไปดีกว่านะครับเดี๋ยวมันหนีไปซะก่อนครับ
เดี๋ยวก่อนผมยังไม่พร้อม
เดี๋ยวแผนก็พังหมดหรอก อะไรแผนที่จะไปจับพวกไฮโลครับไปเถอะครับผู้หมวดไปเถอะครับไปเถอะครับไปเถอะครับเดี๋ยวมันหนีไปก่อนครับ
เฮ้ย ยอด เฮ้ย เหล้าทำไมเหลือน้อยยังวะ
หกกลางทาง
หกลงดินหรือหกลงท้อง
หกลงท้อง น่าเรื่องเล็กเคลียร์เรื่องใหญ่นี่ก่อน
พ่อจ๋า พ่อจ๋าพ่อ กลับมาแล้วจ้า
ไอ้ขวัญ มึงไปไหนมา ไหนดิ ทำไมเหม็นเหล้าอย่างนี้อ่ะเอ็งไปกินเหล้ามาเหรอฮะเอ็งเมามาใช่ไหมเนี่ย
ใครเมาฉันไม่ได้เมาสักหน่อย ไม่เชื่อเดี๋ยวบินให้ดูบิน บิน
เ
ฮ้ย
นี่ไอ้ขวัญ แกบังอาจไปกินเหล้ามาแล้วเนี่ย ฮะ
เด็กตั้งไร ต้องตีให้ตายตีให้ตาย
เดี๋ยว ทำไมต้องไปทำร้ายเด็กมันด้วยล่ะโยมยิ้มฮะ
นี่หลวงตา ไอ้ลูกไม่รักดีเนี่ยมันนี่อาจไปกินเหล้าก็ต้องตีสั่งสอนมันอ่ะเฮ้ยทำไมทำเนี้ย
เดี๋ยวที่โยมยิ้มก็ทำไมโยมยิ้มกับโยมผู้หญิงยังกินเหล้าได้ แล้วทำไมไอ้ขวัญมันจะกินบ้างไม่ได้ล่ะฮะ นี่ ถ้าอยากให้ลูกทำดี ก็ต้องทำดีให้ลูกเห็นอย่าไปทำผิดให้ลูกมันเห็น
กล้าดียังไงมาสั่งสอนผม เรียกโดนอีกคนเหรอ
พ่ออย่าทำผมตายนะพ่อ พ่อ
ไอ้ลูกนอกคอก แกเป็นห่วงพระมากไง ได้ ถ้าแกเป็นห่วงพระมากไปกินนอนอยู่วัดนู่น ต่อไปนี้นะ แกไม่ใช่ลูกข้าอีกต่อไป ไป
หลวงตา หลวงตา
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆลูก ถ้าเองอยากให้พ่อแม่เองเลิกเหล้า เองก็ต้องเข้มแข็งไว้ นะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ยแผนเกลือจิ้มเกลือยังไม่สำเร็จ
ว่าแล้วไง พวกชาวบ้านเนี่ยนะจะกล้ามาเล่นไฮโลในโกดังเก็บศพ
มาเล่นไฮโลกันในวัดไม่กลัวบาปกลัวกรรมกันบ้างเลยไงเดี๋ยวจะจับเข้าคุกเลยให้เข็ด
หยุดนะ
เฮ้ยหยุดนะนี่ตำรวจ นี่เธอใช่ไหมที่เป็นตัวการพาชาวบ้านมาเล่นไฮโลกันในวัดเนี่ย
เปล่านะฉันได้ยินว่ามีคนมาเล่นไฮโลกันที่นี่จริงๆ ฉันก็เลยมา
โกหก ฉันคิดไว้แล้วว่าเธอต้องเป็นตัวการ
ก็บอกแล้วไงว่าไม่ใช่หมวดสู่เบื่อ มันล็อกอ่ะ
มันโดนล็อกจากข้างนอก
เป็นไงบ้างครับอาครับ
โอ้โหนี่ยังนั่งคิดอยู่เลยว่าโง่ๆอย่างเองนี่จะทำพลาดอีกไหมเนี่ย
โอ้โหอาชมผมใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่อะไรชมอะไรโง่ เยี่ยมเลยอ่ะ
ทำอะไรกันครับกำนัน
เอาเฮ้ยมาช่วยกันปลอบหน่อยสิ
เอานะกำนัน มันผ่านไปแล้วไม่เป็นไรหรอก ฉันรักกำนันนะ
พ่อแม่ไม่รัก เล่นอะไรเนี่ย
ทำไมตัวเธอ
ช่วยปลอบเด็กนี่
ไม่ต้องเสียใจหรอก ดูอย่างพี่ดิ พี่เกิดมาก็ไม่มีพ่อแม่นะ โตมาก็เห็นแต่วัดเห็นแต่พระ พี่เคยคิดจะฆ่าตัวตายหลายครั้ง แต่หลวงพ่อก็ห้ามไว้
เฮ้ยยอด
ชีวิตพี่ไม่รู้จะเกิดมาทำไม
จะบ้าหรือเปล่าให้มาปลอบเด็ก มาพูดให้เด็กร้องไห้หนัก การปลอบอ่ะไม่ต้องพูดถึงพ่อแม่ใช้อย่างอื่นปลอบเอา
สงสารมา
เดี๋ยวปลอบเองขึ้นเธอว่าแม่พระคุณล้นเหลืออุดหนุนจนเจอ งาน
นิมนต์หยุดเถอะครับเณร ตาชื่ออะไรครับ
ขวัญเอ้ย ถ้าพ่อแม่เขาไม่รักเอง เขาจะโกรธเองทำไมที่เห็นเองกินเหล้า ทั้งหมด มันเป็นเพราะน้ำเมา ที่ทำให้เราขาดสติ ทำร้ายคนที่เรารัก ในเมื่อเหตุมันเกิดจากน้ำเมา หลวงตาก็จะให้มันจบลงด้วยน้ำเมา
ไอ้ขวัญเว้ยเหล้าหมดแล้วไปซื้อเหล้าเร็วๆไอ้ขวัญ มึงอยู่ไหนวะเนี่ยหูแตกไงวะ บอกให้ไปซื้อเหล้าให้พ่อหน่อย
โอ้ยเสียงดังโวยวายเลยวะหนวกหู เฮ้ย ก็แกไล่มันไปแล้วไม่ใช่เหรอแล้วแกจะไปเรียกมันหาอะไรอ่ะ
เพราะแกนี่แหละสอนลูกไม่ดี
เพราะแกแหละโอ้ยวันๆเอาแต่กินเหล้าเนี่ยมันก็กินตามแกไงเนี่ย
นี่แล้วแกไม่กินไงวะ โอ้พอๆกันเหรอวะ โอ้พูดอย่างนี้ได้สวยเลย
เนี่ยเอามา
ใจเย็น เกิดเรื่องใหญ่แล้วรีบไปดูใจไอ้ขวัญเร็ว
ทำไมลูกค้าเป็นไรวะ
เอามันกินเหล้าเยอะไงกินเหล้าเยอะมากๆหลังจากนั้นมันก็ช็อกแล้วมันก็ใกล้จะตายแล้วครับ
ลูกค้าเนี่ยนะใกล้จะตาย
ใช่อะดิเนี่ยวิ่งมันเหนื่อยเลยเนี่ยมันบอกข่าวเร็ว
เพราะแกแท้ๆมันถึงได้เป็นแบบนี้ไง
มันจะตายแล้วโอ้ยเอามันนี่เลยไม่ต้องทะเลาะกันเลยเนี่ย รีบไปดูใจลูกกันเร็วมันช็อกใกล้จะตายอยู่แล้ว เร็ว นี่กินเหล้าใช่ไหมเนี่ย
พกมือถือมาหรือเปล่า
พอดีรีบเหมือนกัน
เป็นผู้ใหญ่บ้านภาษาอะไรไม่รอบคอบเลย
พูดอย่างนี้ต่อยกันเลยเปล่า
แผนนี้ใช้ได้เนี่ยอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ถูกต้องแล้ว
ไว้นะโยมมันอยู่ที่ใจ ของโยม หลวงตามหาชนหลวงตามหาชน
นี่นายพกมือถือมาหรือเปล่าเนี่ย
พอดีรีบอ่ะ
โอ้เป็นตำรวจภาษาอะไรเนี่ยไม่รอบคอบเลย
แล้วคุณอ่ะ พกมือถือมาหรือเปล่า
พอดีรีบเหมือนกัน
เป็นผู้ใหญ่บ้านภาษาอะไรไม่มีความรอบคอบเลย
พูดอย่างนี้ต่อยกันเลยเปล่า
โอ้โหนิดเดียวเองอ่ะโอ้โหนิดเดียวมันก็กัดกันจนตายแล้วแหมแผนนี้ใช้ได้เนี่ยอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ถูกต้องแล้ว
แล้วไหนอาบอกว่าอยู่บ้านเดียวกันไม่ได้ใช่ครับ
เออนะ
ไอ้ขวัญ เฮ้ย
ขวัญ นี่แกเป็นไรอ่ะ
หนูคงไม่รอดแล้ว
ไม่ไอ้ขวัญ แกต้องไม่เป็นอะไร
ถ้าหนูรู้ว่ากินเหล้าแล้วมันทรมานแบบนี้ หนูคงไม่กินหรอก ก่อนหนูจะตาย หนูขอให้พ่อกับแม่สัญญาอะไรบางอย่างกับหนูได้ไหม
ได้ลูกได้
หนูขอ ให้พ่อกับแม่เลิกเหล้า
จ้าจ้าจ้า
ได้ลูก
สาบานต่อหน้าหลวงตานะ
ได้ พ่อสัญญาว่าเลิกเหล้า
แม่ก็สัญญาแม่ก็สัญญา
จริงนะ
จริงจริง
จริงนะ
จริงลูก
ชัยโย
อ้าว
ชัยโย พ่อกับแม่เลิกกินเหล้าแล้วชัยโย เย้
อะไรวะ
นี่ ขวัญ แกไม่ได้จะตายจริงเหรอเนี่ย
พ่อไม่ดีใจเหรอจ๊ะ หนูไม่ตายแล้ว
ลูกไม่ตายอ่ะ
ไอ้ลูกเวรนี่กล้าโกหกพ่อแม่เหรอมันน่าจะ
เดี๋ยวใจเย็นๆก็ลูกไม่ได้เป็นอะไรแล้วนะแกไม่ดีใจไงแล้ว
นั่นสิ นี่โยมทั้งสองเนี่ยเห็นลูกเตือนสติตัวเองอย่างเงี้ย ยังไม่สำนึกอะไรเลยเหรอ ถึงแม้วันนี้ไอ้ขวัญมันยังไม่กินเหล้าแต่มันเห็นพ่อแม่ของมันกินทุกวันทุกวันมันก็ต้องกินตามพ่อตามแม่ของมัน ผลสุดท้าย มันก็คงไม่พ้นติดเหล้าจนตายอย่างที่โยมเห็นเมื่อกี้นี้
พ่อกับแม่เลิกเหล้าเถอะนะ ขวัญอยากเห็นพ่อกับแม่อยู่ไปจนแก่จนเฒ่า
นี่โยม ถ้าโยมทั้งสองคนเนี่ยนะอยากเป็นตัวอย่างที่ดีของลูกก็ต้องเลิกเหล้าทำได้ไหมทำได้ไหม
ผมขอกราบขอบพระคุณหลวงตาบ้างนะครับ ที่ช่วยอบรมสั่งสอนผมสองคนนะ ผมสัญญานะครับว่า ต่อไป ผมจะเลิกเหล้า แล้วก็จะเป็นคนดีครับ
ใช่เจ้าค่ะ แล้วพรุ่งนี้อีฉันขอนิมนต์หลวงตาไปรับบาตรที่บ้านอีฉันด้วยนะเจ้าค่ะ
ส่วนงานที่วัดนะผมขออาสาไปช่วยด้วยนะครับ
ได้เลยได้เลยมาเลยนะหลวงตายินดี
ครับถ้างั้นผมกราบลาแล้วครับ
ขออนุโมทนา ขอให้เจริญเจริญ
ไป กลับบ้านกัน
น่ารักจริงๆครอบครัวนี้
น่ารักตรงไหนอะขี้เมาทั้งครอบครัว
หลวงตาครับ ผมว่าแผนป่าล้อมเมืองของหลวงตาสำเร็จไปอีกก้าวแล้วครับ
โอ้ สำเร็จเหรอ ใช่เหรอกำนัน หลวงตาครับ ที่หมู่บ้านเนี่ยมีคนเป็นร้อยๆคนเลยนะครับเราจะไปตามแก้ปัญหากับทุกคน ไม่ไหวมั้งครับหลวงตา
ทุกสิ่งทุกอย่าง มันไม่มีอะไรง่ายหรอก มันก็เหมือนการตัดกิเลส จะตัดให้ขาดสิ้นเพียงครั้งเดียวมันก็ยากเกินไป ต้องค่อยๆตัด ทีละเล็กทีละน้อย มันถึงจะสำเร็จ เข้าใจไหม
ช่วยด้วยค่ะ
มีคนอยู่ข้างนอกไหมครับ ละเมอป่ะเนี่ย
ผมได้ยินเสียง
เสียงอะไรที่ไหนแล้วไม่มีอะไรเลย
ไม่ได้ไงได้ยินเสียงจริงด้วย
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะมีคนอยู่ในนี้ ได้ยินหรือเปล่าคะ ช่วยด้วย ได้ยินไหมคะ ช่วยด้วยค่ะ เฮ้ยจะเข้าไปไหนอะมันน่ากลัวนะ
เป็นห่วงเหรอ
ใครห่วงนายกัน จะทำอะไรก็ทำไปเลยปะฉันเตือนหมวดแล้วนะ
นี่เธอดูรูนี่สิ บางทีอาจจะเป็นรู ที่สามารถเปิดประตูนี้ก็ได้นะ
แน่ใจได้ยังไงอาจจะเป็นรูหนูก็ได้
ถ้าไม่เชื่อก็ต้องลองดูไง บางทีอาจจะเป็นกับดักที่ชาวบ้านทำไว้ดักงูไม่มีอะไรหรอก
ฉันเตือนหมดแล้วใช่ไหมว่าให้ระวัง <laughs> เป็นไงล่ะสมน้ำหน้า <laughs> โอ้ โอ๊ยแล้วทีนี้จะทำยังไงเนี่ย คนตายคนเดียวเลยนะ
มันอยู่ที่ใจนะโย
จงอย่าให้ราคากับสายตาของสังคมมากเกินไป
มันอยู่ที่ใจ ของโย ปัญหามากมายปะป
หมวดฉัตรกับผู้ใหญ่ทับทิมไปไหนมีใครเห็นไหมครับ
น
มาช่วยฉันหน่อยได้ไหม
นายต้องขอโทษฉันที่นายทำไม่ดีกับฉันไว้ทั้งหมด
อย่าให้ฉันหลุดไปได้นะฉันจะจับเธอบีบคอให้
บีบสิเมื่อยอยู่พอดีเลยอ่ะ
หรือว่าสองคนเนี่ยไปแอบปรับความสัมพันธ์กันที่ลับๆ
หลวงตามหาชน